ค่ะสวัสดีค่ะ ช่องภูผาชัยชาแนลชัยชัยชาแนลถุงทองจอมซ่านะคะ คลิปนี้นะคะมีอะไรนะคะ ได้ยินแต่ birthday birthday นะคะ birthday มาแต่ไกลนะคะ
เพื่อนเขาอยากร้องเพลง
โอ้โห สีชมพูด้วย ถูกใจจริงๆ To you
ไม่ร้องเลยจบแล้ว
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอวยพรอย่าเพิ่งอวยพร เอาทีละคนมาเอาทีละคนอวยพรสั้น
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกช่อง
มันเกิดพี่แอนใช่ไหม
เปลี่ยนทนมองเลยผมไม่เห็นน้ำตา
ก็คือส่วนมากก็หนูไม่ค่อยได้จัดวันเกิดของตัวเอง
เห็นร้องไห้
แล้วก็จะ
น้ำตาท่วมจอนะคะ
ร้องไห้ในความปลื้มใจ
น้ำตาท่วมจอนะคะ
ขอบคุณลุงอิมเนาะ
ครับรู้แล้วครับ
คือตั้งแต่เกิดมาพ่อแม่ไม่เคยจัดวันเกิดให้หนู
อยู่ในใจเสมอ
แล้วก็ไม่มีใครร้องเพลงอวยพรให้หนู
กำลังได้ feel เลยจริง
อันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเนาะพี่ๆทุกคน
น้องเฟิร์นมีทิชชู่ให้แม่ไหม
แอนแฟมิลี่กล่องปริศนามาครับ
เอ้า
วัน
มีกองปริศนามาอีกแล้ว
อ๋ออันนี้น่าจะเป็นกระเป๋าที่ เอฟ ซี ส่งให้วันเกิดนะคะ
ว้าว
ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ วันนี้ก็เป็นเค้กวันเกิดที่ เอฟ ซี สั่งให้เนาะ ก็สั่งให้เจ็ดปอนด์นะคะ ก็อันนี้ก็เป็นห้าปอนด์สำหรับยูทูบเบอร์พวกเราทานกัน อีกสองปอนด์ให้ลุงพลป้าแตนแล้วก็น้องมนน้องมนน้องโอมนะคะ ก็เราก็แช่ไว้แล้วเนาะนะคะ
โชคดีที่เป็นเจ็ดปอนด์ถ้าเก้าปอนด์นี่ใช่เลย
อ่ะผมก็ได้อวยพรไปแล้วนะอวยพรไปแล้วให้แอนนะแล้วก็อวยพรอีกครั้งหนึ่งคือให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะครั
ขอบคุณลุงจิมมี่นะคะ ที่เป็นอาวุโสยูทูบเบอร์นะคะ
โอเคอาวุโสนี่ได้แล้วนะคิดต่อไป คนไหนอาวุโสผมเหลียวบนก่อนป้าถิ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 นเข้ามาแล้วก็พูดสั้นๆนิดนึงอ่าสั้นๆมีความหมาย
เดี๋ยวถ้าไม่อิ่มก็สามารถตัดเพิ่มได้
สั้น
ข่อยติเอาสุดท้ายโม่เพราะว่าข่อยเสียวก่อนใหญ่ๆสุดท้ายนะพวกเจ้าเอาของบนให้มันเบิดซะก่อน
ขอบคุณค่ะ
อ่าเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวดูอาวุโสก่อนอ่ะป้าไทยบ้าน
ใส่ล่ะยืดใส่ล่ะไปแม่
อาวุโสนะ
มา
สั้ สั้นนะป้า เดี๋ยวได้เค้กก่อนนะป้านะอย่าตื่นเต้นนะ
ต่อต่อไปพี่ล้อมนะ ต่อไปพี่ล้อมอาวุโส
อะไรเนี่ยมันเขาดูเองอย่าชี้นะ
สุขสันต์วันเกิดนะแอนเจอแต่สิ่งดีๆทุกวันทุกวันนะ
ค่ะขอบคุณ
ต่อไปป้าจันหอม
จันหอมนี่เขาไม่โสนะ
เอาเร็ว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 
เขาไม่โสนะ
เวลาเราน้อยเราจะครบแปดนาทีแล้วป้า เอาอวยพรภาษาเหนือสั้น
ขอน้องแอนนะคะ มีความสุขนะในทุกๆด้านสุขภาพการเงินการทองนะคะ ความรักตัว สาธุ
แม่ฮันนี่แม่ฮันนี่พวกอาวุโสมาเร็ว
ๆต่อไป
เจ้า
ต่อไป ผมไม่กล้าเลยอ่ะดูใจอ่ะ เอาต่อไปเอาเอาคนใต้ก่อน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 เร็วๆเอาคนใต้ก่อน ไม่ผมไม่ได้ว่าอาวุโสนะผมว่าคนใต้อวยพรเป็นภาษาใต้เลย
ไปยืนไกลๆอย่าไปยืนใกล้กัน
อ๋อ สุขสันต์วันเกิดนะครับก็ขอให้พี่แอนสุขภาพแข็งแรง
พี่แอนเหลือไส้ฝอยทองไหมหนูนั่นน่ะ
โอ้
เพราะพี่แอนไม่ตัดฝอยทองเลยนะ
ยอดเลยอ่ะต่อไปนะครับ สาวมนนะครับ สาวมนนี่ขอเป็นภาษา ภาษาระยองนะ
ตอนนี้เขาสงสัยแล้วที่เขาไม่เอาสอง
เอา หนูหนูคนอุดร
เอาคนอุดรที่อุ้ยมองอยู่มองเดียวกันเลยอุดรที่
อุดรตี
อันนี้ให้น้องมนกับแอดชัย
โอ้โห
โอ้ยโอ้ย
น้องมนอยากได้ตัวนี้นะคะ
โอ้ยมีการสั่งได้อีกเนาะ
อันนี้ก็น้องมนแอดชัยเนาะ
นะคะ
สามีภรรยาเนาะ
ขอให้พี่แอนนะคะกับครอบครัวนะคะจงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองคิดสิ่งใดขอให้สำเร็จสมปรารถนา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อยากได้ซื้อบ้านก็ขอให้สำเร็จภายในปีนี้
ค่ะ เช่นเดียวกันนะคะ ขอให้น้องมนได้เช่นเดียวกัน
โอมเพียงอ่าต่อไปเฟื่องบุญชู
หมวกส้มมาแล้วหมวกส้มมา
อันนี้ขออวยพรเป็นภาษาเขมรนะครับ
ค่ะแม่
แม่
แซ่บหนัวแซ่บหลาย ฮะ โอ้ยหอยังดีหอยังดี
ละออนี่แปลว่าสวยวันสวยคืนนะนี่ต่อไปนะครับปังปอนนะ
หนูอยากกิน
แต่กินอะไรเลือกเลยลูกเลือกเลย
อ่ะปังปอน
อ่ะเลือกเลย
หอยทองน่าจะไม่มีเลย
หมดแล้วสาวมนเอาไปหมดแล้ว
ต่อไปก็น่าจะเป็นด้านล่าง
เอามาอวยพรเป็นภาษาสกลนครผู้ไทยเด้ออ่ะ
โอ้ยหนูลืมภาษาบ้านหนูแล้ว
เอาเอาภาษาย่อจะอะไร
น้องปอน แบ่งกับพี่มนต์
ย่อหรือสผู้ไทย อันนี้
สองเลยวะ
อันนี้โกโก้ไลท์มาเป็นคู่เลยค่ะ
โอ้แพ็คคู่เลยอ่ะสั้น
ขอบคุณครับผม
ขอให้มีความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยนะจ๊ะ
ค่ะ ขอบคุณน้องปอนมากขอบคุณน้อง
ๆ
น้อง น้อยไป
เอาเอาต่อไปนะครับยายฮันนี่ มายายฮันนี่หมวกสีส้มมาใหม่นะโอ้หมวกต่างประเทศด้วยนะเนี่ยส่งมาเนี่ย
จ้า
คันคันคอยกินบะอิ่มแอดใช่อย่าหวังว่าที่ได้กินเด้อ
ขนาดนี้เหรอ
ขอบคุณคุณยายฮันนี่มากๆ
ต่อไปนะครับ
อ่ะ
อ่า
เดี๋ยวช่างพง
พี่ละวันนะ
ช่างพงไหมมาต่อย
พี่ละวันชาแนล
โอ้ยนั่นใหญ่
ผมไม่รู้เป็นอะไรถาดมันไม่มีอะไรเลย
ขาดหมดเลย
ผมได้จานว่างเปล่า
โอ้โหมีไข่มุกด้วย
กินกำลังนอน
ของใครเนี่ย
มีไข่มุกด้วย
ราวันชาแนลนะครับเอาอวยพรสั้น
ใครได้ไข่มุกคนนั้นเป็นคนโชคดีนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไข่มุกนี่กินได้ไหมเนาะ
อันนี้
ๆต่อไปโจ้โจ้กกอก
เอาไข่มุกกินได้ไหมลองชิมดู
โจ้มาเร็วลูกเร็ว
โจกับยายละ
มาโจ้มาข้างนี้ลูก
อ่ะโจกับยายละ
เอามา
อ่ะ
เจียวไม่แตก
ข้างนี้ลูกนะ
โอ้ยน่ารักจัง
ไข่มุกกินได้นะคะ
อ่ะน้องเฟิร์นอันนี้
แตกเลย
ช่างพงแม่มาต่อยลูกเอาไป
โอเคครับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับนะครับ
ว่ามีคนแบ่งให้กับตันนะดู
พรอันใดประเสริฐพรอันใดเลิศขอให้ไปอยู่ที่
โอ้สตอรี่โอ้สตอรี่มาเอาเค้กยายละยายละไปกับ
ดีข้ามห้วยมา
ไม่ไม่ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ ฝากนะครับ ขายของครับ
ฝากสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ ที พี Skin ด้วยนะคะ add ไอ ดี ไลน์ ที พี Skin Official ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก ห้า ห้า สอง หก หก ค่ะ สั่งซื้อเยอะนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
อ่าวันนี้ขอ
อ่า
ออเดอร์ทั้งหมดให้เป็นบันดีของน้องแอนนะครับเอฟ
อ่ะเฟิร์นอันนี้ให้ช่างพงไม่มาต่อยลูก
ซี สามารถส่งไป
อ่าวันนี้
มาแล้วรถแดง
ไม่เราเราต้องไปมอบให้เองเนาะ
โอเคครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ
วันนี้เป็นวันเกิดของพี่แอนนะคะ ขอให้ เอฟ ซี นะคะ ช่วยสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ในนามช่องแอนแฟมิลี่ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะโอ้สตอรี่
โอมาจากเครือเลย
คลิปนี้ก็น้องมนต์ก็ขอจบคลิปประมาณนี้นะคะ ขอให้พี่แอนสำเร็จสมหวังทุกประการนะคะ สาธุ สาธุ สาธุจ้า
โอ้ส